ก่อนรับชมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องFoForFunทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
นะครับแต่ผมได้มาอยู่ข้างล่างของตัวอาคารบ้านแล้วนี่อันนี้ใต้ถุนอันนี้จะเป็นโซนใต้ถุนโอ้นี่ชั้น2โอ้โหดูวิวครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูวิวชั้น2นะครับในส่วนของตรงนั้นนี่คือเป็นศาลานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับอันนี้บ่อโอ้โห ตอนนี้นะครับ ผมอยู่นี่ครับทุ่งนา ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วที่บอกว่าผมจะมาสร้างบ้านตอนนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์นี่ แล้วตอนนี้นะครับผมนี่บ้านเรา2ชั้น ได้ดำเนินการมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะครับแต่ผมได้มาอยู่ข้างล่างของตัวอาคารบ้านแล้วนี่อันนี้ใต้ถุนอันนี้จะเป็นโซนใต้ถุน อันนี้จะเป็นโซนใต้ถุนนะครับอันนี้โซนใต้ถุนบ้าน นี่ผมจะพาเดินไปดู ข้างหลัง นี่เลยนี่เลยนี่ครับ2ชั้น ว้าวแล้วก็อันนี้ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นบันไดทางขึ้นบ้าน ชั้น2ของเราลองเดินขึ้นไปดูครับ ก็กว้างนะทุกคน กว้างนะครับ โอ้นี่ชั้น2โอ้โหดูวิวครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูวิวชั้น2โอ้สวยมาก
Wow.
วิวดีมาก
อุ้ย
แม่ โอเคโอเคครับโอ้แจ๋วมากเลยครับผมอันนี้ส่วนในส่วนของชั้น2นะฮะ
จะกั้นหรือไม่กั้นกันแล้วแต่
โอเคนะครับในส่วนของตรงนั้นนี่คือเป็นศาลานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับอันนี้บ่อโอ้โหนี่เลยตอนนี้น้ำลงไปเยอะแล้วผมขุดไว้4 เมตร และนี่ช่วงคานบ่อทำขึ้นมาอันนี้บ้านโซนชั้น2นะครับ
ถ้า
ส่วนตรงนี้เป็นระเบียงเล็กๆเพื่อที่ผมสร้างไว้ชมวิวพอลารถไฟตรงนู้นวิ่งผ่านมารถไฟมันจะวิ่งผ่านมาตรงนี้ครับสวยงามมากเลย แล้วก็ตรงนี้โซนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงออกมาได้ครับ โอ้อันนี้ตอนแรกอ่ะคุยกับพี่ช่างไว้ว่าจะกั้นห้องแต่คราวนี้ไม่กั้นดีกว่าเพื่อความใหญ่ ส่วนอันนี้บันไดโอ้โหนี่บันไดกว้างมากเลยครับถ้าเปรียบเทียบ นี่ถ้าเปรียบเทียบนี่คือ เนี่ยครับ ระเบียง ขอโทษทีครับบันได นี่บันไดโซนชั้น2ลงมาเป็นบันไดตามหลักฮวงจุ้ยครบ อันนี้ในส่วนของใต้โถงบ้าน นี่ครับ2 เมตรกว่าสบายๆเลยผมเลือกไว้ ในระดับหนึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู โซนของศาลาริมน้ำของเราดีกว่าในงบประมาณ 100,000 บาท นี่เดี๋ยวจะลงทางนี้ ถูกมากครับในงบศาลา 100,000 บาทได้ขนาดนี้ใหญ่มาก ว้าวโอ้ย นี่ตอนนี้ลงมาได้เลยนะ นี่ลง มาได้ถึงขนาดนี้ลองไปดูลองไปย้อนคลิปดูครับตอนนั้นผมมาแล้วผมเล่นกัน แล้วผมเล่นอันนี้ก็คือในช่วง4 เมตร 4 เมตร เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ตรงนู้นอาจจะเข้าไปไม่ได้แล้วอันนี้คือ นี่เสาของศาลาแล้วก็จะศาลาแล้วก็จะต่อขึ้นไปครับมีหลังคาโอ้โหนี่ศาลากว้างมาก สวยงามครับสวยงาม รอน้ำรอน้ำ แม่ฟ้าขึ้นไปอยู่ชั้น2ของตัวบ้าน กว้างมากเลยครับอันนี้บริเวณรอบๆส่วน ข้างล่างนั่นก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น บ่อเกลือก แล้วก็จะมีห้องน้ำโซนบนข้างบนนี้ผมทำห้องน้ำไว้มุมนี้ และนี้ข้างล่างไว้พอลามาเที่ยวพักผ่อน นะครับโซนหน้าบ้านนะแล้วเดี๋ยวผมจะล้อมรั้วหมดเลย ล้อมรั้วรอบเลยครับ ว้าวดูน้องFoForFunมาแล้วเป็นไง ฮะเจ้าของบ้านตัวน้อยเรามาแล้วน้องFoForFunเป็นไงวันนี้มาบ้านบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้าง
Love กว่าเดือนที่แล้ว
Wow.
เลิฟกว่าเดือนที่แล้วเดือนนี้มีสถานการณ์ยังไงบ้างเนาะทำโอ้บ้าน2 ชั้น
ก็เริ่มสร้างแล้ว
จองตรงไหนไว้จองตรงไหนมีไหม
ด้านบน
โอ้จองด้านบนโอ้โหเดี๋ยวถ้า
ถ้าเอาในความคิดหนูนะ อยากให้มีสี่ชั้น
โอ้ยอยากมี4ชั้นด้วยเหรอโอ้แค่2ชั้นก็ไม่ไหวแล้ว2ชั้นก็แพงแล้ว2ชั้นก็หมดตูดแล้ว โอเคโอเคเนาะเดี๋ยวยังไง เรามาอัปเดตสถานการณ์เที่ยวหน้าดีกว่าเนาะเที่ยวนี้ก็คร่าวๆประมาณขนาดนี้แล้วกันเนาะ บ้าน2ชั้นของเราร้อนโอ้มาหลบใต้ถุนบ้านเดี๋ยวมีใต้ถุนบ้านไปยืนกลางแดดกันนะเราแปลกระวังเตะนะครับ นี่วันนี้ก็ ให้พี่ช่าง วานปลูกต้นอะไรนี่ต้นฝรั่งกิมจูกับมะพร้าวเตี้ยใช่ไหมแวะซื้อมา
Wow.
ไม่ได้เตี้ยนะ
เตี้ยมะพร้าวเตี้ย
ทำไม
โอเค ยังไงวันนี้บอกเพื่อนๆลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า อย่าลืมอะไรมั่ง
อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์นะคะ บ๊ายบาย
Subscribe ด้วยนะ
Subscribe มันก็เหมือนกดติดตามแหละ
อ๋อโอเคโอเคบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง FoForFun ด้วยนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย